งุย
ราวัน ไฟ
โอ้
เราทู
โอ้
ไฟ อ่ะ
อ๋อ
ไปตาแอล
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหรองอนไหม
ไม่งอน เพราะว่าหนูยังไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่พี่ไม่แกะหรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
หุย
เจ้าของช่องมันต้องแกะเองเว้ยเออต้องรับความรู้สึกนี้ไปด้วยตัวเอง
จริงเหรอ งุ
ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองพยายามมา
ย โอ้ยเอลได้โล100,000แล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ผู้ใหญ่เขาเจิม
เออเล่าเรื่องตอนมาส่งดิ
บอกว่าตอนมาส่งอ่ะ คือเราอ่ะกรอกที่อยู่บ้านพี่ดิวส่วนใหญ่อะไรก็ตามที่อยู่ใน YouTube เอลอ่ะเป็นของบ้านพี่ดิวหมดเลยเขาก็เลยมาส่งที่บ้านพี่ดิว
ใช่
แล้วตอนที่เขาโทรมา หนูบอกว่าไม่ใช่
เฮ้ยเร็วลงมาแล้วกูตกบันได ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาแล้วล่ะ
ตอนที่เขามาส่งอ่ะเขาโทรมาบอกว่ามีพัสดุมาส่งที่บ้านเลขที่นี้นี้นี้แล้วหนูลืมบ้านเลขที่พี่ดิวหนูบอกเขาไปว่าไม่ใช่ของหนู หนูไม่รับแล้วไปไปมามาปุ๊บเขาบอกว่าน่าจะมาจากอเมริกานะครับเกี่ยวกับ
เออ
YouTube ก็เลยบอกอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวบอกพี่ให้ออกมารับ
ตอนแรกแม่นี่ด้วยบอกว่าอ๋อไม่ใช่อะหนูไม่ได้สั่งอะไรมาจากอเมริกานะคะ
ใช่ ไม่ได้สั่งไม่เอาจะไม่เอาด้วยกลัวเป็นคอลเซ็นเตอร์
เออ เออ
ก็เลยดีเกือบไม่ได้
แล้วเขาตีกลับแล้วด้วยจะตีกลับแล้วใช่อยู่
จริงเหรอ จริง
อันนี้แล้วจะส่งกลับแล้ว
ลืมไงแล้วก็ไปบอกเขาว่าไม่ใช่นะคะไม่ได้สั่งค่ะเนี่ย
สาย save ตัวเอง
<laughs> ช่วงนี้มันแบบคอลเซ็นเตอร์เยอะ
ใช่แล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้กลับวนกลับมาส่งใหม่อีกรอบหนึ่งใช่
ใช่เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ผู้ใหญ่เจิมนะคะ
แกดูก่อนสิเจ้าของอ่ะ
แกะดูก่อนดีกว่า
พี่ถือให้เจ้าของอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โล่100,000 subscribe นะคะ
อุ้ย
มันจะเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะอุ้ยตื่นเต้นว่ะ สรุปหนูเขียนชื่อช่องตัวเองผิด
อุ้ย
อุ้ยจบเลย
มึงเขียนอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาไทย
เอาไทยเหรอ
ไทยค่ะ
แซงแมลงตก
ใช่เพราะว่าชื่อช่องหนูมันเป็นภาษาไทยไงเอาแล้วนะ
เออ
อ่า
อุ้ย
เอาดิ
เธออุ้ย้
อุ ย
ลุ้นระทึก
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อุ้ยยังไม่ถึง
ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในด้านยอดผู้ติดตาม
อืม
ฝรั่งพูดไทยได้เหรอ
เขาว่าใช่ผมไม่แต่ภาษาไทยเนี่ยแล้วเขาก็มีคำอธิบายเยอะแยะมากมายนะ
ว้า
นี
วนี่คือ่โล
สวยนะ
โอ้ยภาษาไทย
เขียนภาษาไท
ชื่อถูก
ย
โลภาษาไทยค่ะ
แอลแซงแมล
โลภาษาไทยนะคะ
ง โอ้
อ้าวมันไม่เหมือนที่หนูคิดไว้อะ
ยังไง
หนูคิดว่าข้างหลังมันก็เป็นสีเงินไงหนูจะให้ทุกคนเซ็น
อ้าว
แล้วหนูต้องเซ็นด้วยปากกาสีอะไรนี่ โอเคมาดูก่อนว่าไอเอลสั่งให้เขาทำเป็นชื่อภาษาไทยนะคะก็คือชื่อช่อง
เฮ้ยมันสั่งได้ด้วยเหรอ
ใช่
แอลแซง
เราระบุเองได้
ใช่
แมลง
อ๋อเหรอ
เป็นชื่อภาษาไทยเลย อุ้ยหน้าตาโลแสนสาวอะ
ว้า ว
เก่งมากเก่งมากตัวมื
ค่ะ
เย
อ เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวหนูจะให้เจิมจริงๆ เซ็นปากกาขาวไม่ได้หรอ
แล้วแต่
ทำอย่างนี้ปะล่ะเราหาตาแอลอะหางานทำเองอะเนี่ยแปะแค่นี้พอนี่
อ๋อกระดาษแปะแค่นี้เหรอ
แล้วก็เซ็นแค่ตรงนี้ไม่เอาอะไรก็ได้อะแบบที่คิดว่ามันจะเรียบร้อยอะ
โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีก่อนว่าจะเอายังไงให้เซ็นด้านหลังนี้นะคะ
เออปากกาขาวอะจบ เออนั่นแหละเขาจบกันไปนานแล้วนี่หว่าเราพูดอะไรเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าปากกาขาวปากกาขาวมึงนี่เรากระดาษมาแปะไอ้ดิ้วไอ้เหี้ย
Later.
ทำไมถึงเซ็นไว้ข้างหลังอะ
เฮ้ยอยู่เบื้องหลังไง
อ๋อ
นี่ ยามก่อนเลย เจิม
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ คนที่บอกให้ไปเปิดช่อง YouTube นะคะ อุ้ย
เดี๋ยวก็ต้องล้าน sub 10 ล้าน sub นะ รวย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 เดี๋ยวพี่อวยพรให้ด้วย
แบบเหมือนพระอะไรอย่างงี้ปะ
เออ อวย คม
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญ
แล้วก็พี่ดิวด้วย
เนี่ยนะข้างๆเลยนะ save พื้นที่ไว้หน่อยนะ
ได้ อีกหลายคนอีกหลายคนพี่ดิว
โอเคโอเคเดี๋ยว save พื้นที่ให้ชืบ
ใช้ Samsung
ชืบ
Galaxy S22
ชืบ
เอา i Plus
ทำไมไม่ใช้ AJ
ทำไม AJ เครื่องฟิสตาร์
อุ้ย
เขียนผิดเหรอ
ลบได้ไหม
จริงเหรอ
ค่า
มันเขียนผิดจริงปะ
ไม่จริง
อุ้ยตกใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมเนี่ยแหละคือความสำเร็จของเรา ถ้าเกิดเราไม่เปิดตอนนี้ก็จะได้ที่ตอนไหนนึกออกไหมมัวแต่คิดมัวแต่แบบเอ้ยทำอะไรดีนู่นนี่นั่นไม่ได้เปิดสักที ถ้าไม่เปิดวันนี้ก็จะไม่มีวันนี้นะ เพราะนั้นคิดแล้วทำเลยนะครับ ทุกๆคนที่ดูอยู่ด้วย แล้วก็ทุกๆคนที่มีกำลังใจอยากจะเปิดช่องอยากจะทำช่องของตัวเองด้วยนะเพราะว่าช่องของพี่ก็เหมือนกันเอโอตอรี่หรือว่าช่องดีโอตอรี่หรือว่าช่องทุกช่องที่อยู่ในจักรวาลโอฮาน่าให้เปิดเพราะว่ามันจะเป็น story ของเรานั่นแหละอีก5 ปี 10 ปีเรามากลับมาดูตัวเองปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรไปบ้าง มันแตกต่างจากเมื่อก่อนนู้นเมื่อก่อนนู้นอาจจะเป็นรูปถ่ายเอาเปิดอัลบั้มรูปดูตอนเราเด็กๆตอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้มันทันสมัยแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นคลิปวิดีโอได้ดูตัวเองตอนเด็กๆด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆต่อไปสู้อีกต่อไปอีกยาวๆชีวิตอะ
สู้
ขอบคุณนะคะพี่ดิวที่ให้โล่นี้ไปส่งที่บ้านด้วย แล้วก็พี่ดิวก็มาเล่นด้วยตลอดเลย
อ๋อโอลี
ขอบคุณค่ะ
พี่ ไม่รู้จะพูดอะไรเฮีย ไม่อยากซึ้งไม่เป็นเนี่ย
ซึ้งไม่เป็น
เออไม่อยากซึ้ง
จื้อด้วยโหเจนให้หน่อย
ไม่คิดว่าจะได้รับเกียรตินี้เลยนะ
อุ้ย
โอ้โหระดับเอลเซอร์เดี๋ยวเอาล่างๆหน่อยแล้วกันแล้วพี่คนอื่นเสียงข้างบนสุดยอดน้องตองมาด้วยความเร็วสูงมากครับทุกคน
มาด้วยความเร็วสูง
มาด้วยความเร็วสูง100,000 sub สุดยอด
พี่จื้อผมขอแบบนี้ได้ไหมเนี่ยวาดแบบนี้ได้ไหม
โอ้โห กูให้เดอะดวงวาด
ไม่มึงก็วาดให้กูนี่เลยเลาะนี่เลย
อุ้ยทำไม่ได้
เลาะฝั่งนี้ไปเลย
อย่าเลยว่ะตองจริงพังไอ้เหี้ยขอบทนิดเล็กๆแล้วกันเล็กๆแล้วกัน
อันนี้ของจื้อนะคะ ของจื้อก็คอยช่วยถ่ายอยู่ตลอดเหมือนกัน
ของ จื้อ
และแก้วเบียร์ของเขา
แก้วเบียร์ของเขา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ไปถึงล้าน sub เร็วๆ
อุ้ย
ไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ ไอ้บุ๊กด้วยบุ๊กต้องได้เซ็นด้วยบุ๊กเป็นตากล้องจำเป็นให้หลายอันอยู่
เดี๋ยวก่อนเซ็นตรงไหนดี คือ
เอาละทุกคนที่อาจจะไม่เคยเห็นลายเซ็นพี่บุ๊กก็จะได้เห็นวันนี้ละ
ไอ้บุ๊กลายเซ็นเป็นไงวะ
ไม่มีเลยไม่เคยซ้ำกันสักอัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่นะคะตากล้องจำเป็นเหมือนกัน
ครับ
20 minutes later.
ใช่ เซ็นโล่ให้หน่อยดิ
เจออะไรหรอ เฮ้ย เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ล้าน sub ไว
ๆพี่ป้องดูของหนูเป็นภาษาไทยด้วย
ๆเฮ้ยทำไมอ่ะ
หนูเขียนเป็นภาษาไทยไง
เออเหรอ
ใช่
เอาดูวิของกูเป็นภาษาอังกฤษว่ะอ้าวเหรองั้นเราเอาอะไรก็ได้เลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้เนี่ยนึกว่ามันแบบจำกัดแค่ภาษาอังกฤษ
ไม่ชื่อช่องเลย
อย่างเจ๋งอ่ะมันดูแบบแปลกเนี่ย
มันดูแปลกมาก
Presented to แอวแซงแมลง
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
พี่จอนเซโร่ให้หน่อยดิ
โอ้ ได้ดิ
นี่มันมีช่วงเวลาแก๊งชั้นสองไงที่เราถ่ายคลิปบ่อยๆอ่ะ
ไอ้นี่ไงที่ทำผมอ่ะ
เออไม่ได้มีแค่นั้นต่อเลยกงเลโก้แล้วก็อยู่ด้วยกัน
เออว่ะประหยัดพื้นที่ก่อนอยู่ค่ายบุ๊กก็ได้นี่เด็กชั้นสองอยู่ตรงนี้แล้วกัน
นี่เด็กชั้นสองอยู่ตรงนี้
ชั้นสองแก๊ง
วินี่คือลายเซ็นพี่จอนเลยเหรอ
เย่
จอนนี่
วิลืมตัวเองตัวนึงอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
อุ้ย
ไปต่อไปต่อให้ถึงร้านเลย
ขอบคุณค่ะ
สู้
ซาเซนโลให้หน่อย เพราะว่าพี่ซาเป็นคนที่คอยแชร์คอยอะไรให้ด้วย
ขอให้ล้าน sub ไปไวนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องมาฝากพี่เทนเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งุยไอเจมส์เซนโลให้หน่อย
โอ้โลแสน sub
ไอเจมส์เซนโลให้หน่อย
อุ้ยขอลายเซ็นวะคิดว่าแสน sub เราจะทิ้งของแบบนี้ได้เหรอ
ดูดิดูดิ ความรก อุ้ยลายเซ็นไอเจมส์นะคะ
โอเค
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ไม่เต็มใจ
ยินดีด้วยเพิ่งตื่นโอ้โห
ไอแหละเซ็นโลให้หน่อย
อุ้ยให้เซ็นเหรอ
ใช่
ตรงนี้แล้วกันเนาะ
เซ็นเลยเซ็นเลย
เดี๋ยวนะ warm กันนะจำได้
ใครที่ยังไม่เคยเห็นลายเซ็นพี่แหลนนะฮะตรงนี้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมุยดีใจด้วย
งุยดูเริ่มเยอะแล้ว
อ๋อพอเราขอใหม่
ขอบคุณค่ะ
จะพอไหมเนี่ยพื้นที่ให้เซ็น
ไม่พอไม่พอคนอยู่เบื้องหลังเยอะจัด
ของตอง
อะไรหรือ
วันนี้กูจะสร้างศิลปะยินดีให้กับโลแสน sub ของมึง
ตอนนี้เหรอ
สร้างศิลปะด้วย AI
อ๋ออุ้ย
มาฉลองแสน sub ด้วยการสร้างศิลปะชอบอะไรแบบว่าเอ้ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่น
ของเล่น toy นี่
อุ้ยมันคืออะไรอะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ย
มันเป็นแบบว่าเราจะให้ AI สร้างงานศิลปะด้วยคำของเราเราพิมพ์คำลงไปแล้วมันก็จะสร้างศิลปะขึ้นมาใช่ไหมคนเขาสร้าง กำลังฮิตอยู่ใน TikTok ตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ของเล่นแล้วก็อะไรฉลองเหรอ
ฉลอง
Toy for Congress 100,000 Subscriber
อุ้ย มันจะคิดมาให้จริงๆเหรอ
Subscriber ตบท้ายด้วย ชอบสีอะไร
สีม่วง
In cute น่ารักด้วย purple เอาละครับ โบะ
ทำไมเป็นทหารนะเพื่อน
ไม่ใช่ของเราดิ
ยังไม่มาเหรอ
อยู่ข้างบน นี่
มันคือ
นะครับมันจะเป็นอะไรครับ 17% เฮ้ยสีม่วงมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยนานนี่หว่า
โจทย์ยากโจทย์ยาก
นึกว่าจะไม่นาน
โจทย์ยากโจทย์ยาก
อุ้ย 60%แล้ว
Later.
โอ้รูปที่จะร้องหนึ่ง
ใช่
by AI ของจือ
ดูคนอื่นเขามีรูปแบบว่ามีรถมีอะไร
มันก็ลึกซึ้งดีนะเพื่อน
เป็นศิลปะเอาไปตีความเอาเอง
ใช่ถ้าไม่มีคำว่าสีม่วงนี่ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง อุ้ย ไฮโซไนท์เซ็นให้หน่อยสิ
อุ้ยผู้ก่อตั้ง
ผู้ก่อตั้ง
อุ้ยดูมีชื่อด้วยนะ
ใช่เป็นชื่อภาษาไทยด้วย
แอลแซงแมลงแมงกะซูอุ้ยอันนี้ใครอ่ะ
พี่อาร์มอวยพรไว้ อุ้ย
สรุปคำว่า
ลงนามค่ะ
ใช่ท่านประธานาธิบดีผู้ก่อตั้ง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยต่อไปนี้ต้องเข้าต้องได้เงินเดือนแล้วนะ
ต้องโอนเข้ากี่คนเนี่ยตรงเนี้ยต้องโอนเข้าทั้งหมดทุกคนตรงเนี้ย เยอะนะ
คนทำงานเยอะก็จะได้เยอะหน่อยนะ
จริงๆก็แอบเยอะอยู่นะตรงเนี้ยกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4
ก็ส่วนแบ่งต้องเท่าๆกันนะ
6 7 8 9 10 คนแล้ว
30เองโอ้ยได้เดือนละล้านกว่าบาท
คนละ 10%
พักนะพักนะคนละล้านกว่าบาท
ต้องหาร
ที่ลงไปคือภาษีแล้ว
เพราะว่าถ้าไม่มีรายได้เข้ามาก็ไม่มีทีมงานอีกต่อไปละ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ก็เก็บไว้เลยแค่นี้แหละ <laughs> ให้รู้ว่ามีกันอยู่แค่นี้แล้วก็ไม่ต้องมีกันอีกต่อไป
A few moments later.
งุยนะคะไม่รู้คลิปนี้จะจบยังไงเลยเป็นคลิปอธิบายสั้นๆแล้วกันว่าเราได้โล่100,000 subscribe มาแล้ว
ว้าว
<laughs> สภาพวันนี้ก็คือแย่จริงอะไรจริง น่าจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
จริงเหรอ
จริง
พักผ่อนไม่เพียงพอยังไงเหรอ
ไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้ติดการ์ตูน <laughs> อ่ะบอกก่อนนะคะยังไงก็เราได้โล่100,000 sub มาแล้ว แล้วเราก็จะเซ็นเองด้วยเรายังไม่ได้เซ็นเองเลยวันนี้
ข้างหน้าเซ็นข้างหน้าเซ็นข้างหน้า
แอลจะไม่ยอมเซ็นข้างหน้าเด็ดขาดแอลก็จะเซ็นข้างหลังเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ เฮ้ยแอลมาอธิบายก่อนดีกว่าว่าตอนที่ได้มามันชุลมุนใช่ไหมที่เมื่อเช้านี้ก็จะบอกก่อนว่าได้อะไรมามั่งก็คือได้โล่มาใช่ไหมอยู่ในกล่องนั้นแล้วเขาจะทับไว้แบบนี้เปิดมาปุ๊บก็จะเจอโล่ของเรานะฮะที่เขียนเป็นภาษาไทยแอลก็พูดบ่อยมากว่ามันเขียนเป็นภาษาไทยมันเขียนเป็นภาษาไทยโอเคฮะแล้วเขาก็ให้อันนี้มาเป็นการ์ดอะโล่100,000โล่1 ล้านแล้วก็โล่เพชรนะคะ แล้วก็มีใบมาให้แบบจริงจังมาก มีลายเซ็นของใครสักคน CEO YouTube ไอเจมส์ลายเซ็นของบอสเรา
จริงเหรอบอส
นี่ไง
CEO YouTube
ซูซาน
ซูซานหวังคิคิกิ
คุณซูซานนะคะเป็น CEO ของเรานะคะ ก็มอบกระดาษมาให้1ใบพร้อมกับเขียนว่าผู้ติดตาม 100,000 คน ดูซิว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว หากผู้ติดตามแต่ละคนมีค่าเท่ากับ 1 ปีแสง ผู้คนเหล่านั้นก็คงพาคุณเดินทางข้ามทางช้างเผือกได้แล้วอุ้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าเคยมีใครอ่านให้ฟังหรือเปล่านะ แต่ยังไม่เคยได้ยิน โอเค ต่อเขาบอกว่าผู้ติดตามเหล่านั้นก็คงพาคุณเดินข้ามทางช้างเผือกได้แล้ว ไกลมากเลยนะ วันนี้เราจึงตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมฉลองการเดินทางสุดพิเศษบน YouTube ไปกับคุณ คุณไม่เพียงสร้างผลงานและรูปแบบการนำเสนอที่มีเอกลักษณ์ แต่ยังสานความสัมพันธ์อันทรงคุณค่าและสร้างชุมชนไปพร้อมกันด้วย ด้วยเหตุนี้ YouTube จึงภูมิใจที่จะมอบรางวัล Silver Creator Award เพื่อฉลองให้กับความทุ่มเทและความสำเร็จอันน่าทึ่งของคุณ ขอแสดงความยินดีกับการบรรลุเป้าหมาย ครั้งสำคัญนี้ เราหวังว่านี่จะเป็นเพียงหนึ่งในความสำเร็จอีกมากมายที่จะตามมาในอนาคต ทั้งนี้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ยังรอค้นพบความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของคุณ ไม่ว่าผู้คนเหล่านี้จะเข้าชมช่องของคุณเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแค่ต้องการเสียงหัวเราะ ผู้ชมหน้าใหม่กลุ่มนี้ก็ยังรอคอยให้คุณมอบแรงบันดาลใจ เช่นเดียวกับที่ชุมชนของคุณ ซึ่งกำลังเติบโต สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนอย่างต่อเนื่อง เราดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณอยู่ และจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอแสดงความนับถือซูซาน CEO YouTube
ว้าว
ในที่สุดนะคะเราก็บ่นกันมาเนิ่นนานว่าคุณบอส YouTube นี่เขาแบบว่าเขาเอาแต่ใจนะ
อ่าเขา
บางทีเขาโอนเงินไม่ตรงวันมั่งอะไรอย่างเงี้ย ในที่สุดเขาก็บ่งบอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้เสมอ อุ้ยตื่นเต้นนะนี่ คือตอนเนี้ยไปอาบน้ำแล้วก็ทำหน้าทำตาดีๆก่อนไหมแอลเนี่ย <laughs> ดูแย่มาก คือบอกก่อนว่าเราไม่คิดว่าเราแบบว่า เราไม่คิดว่าเราจะมีโล่แสน sub อะ
แบบว่าไม่ได้หวังตั้งแต่แรก
ใช่เขาเรียกว่าอะไรเราไม่คิดจะทำไม่ได้จะทำ
ไม่คาดคิด
YouTube ตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกในคลิปก็คือพี่อาร์มนั่นแหละเป็นคนริเริ่มเลยว่าให้ทำ YouTube ให้ไปเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลยมีโล่รางวัลแล้วเป็นของตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่ามันว้าวมากเลยนะสำหรับแอลอะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา ทำได้แล้วอย่างเงี้ย เราทำได้แล้วจริงๆหรออะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นก็ขอบคุณทุก Subscribe ที่กด Subscribe ให้ด้วย ก็เลยตั้งใจว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอะโล่มันมาถึงเมื่อไหร่อะก็อยากจะให้คนที่แบบอยู่ช่วยเรามาตลอดเนี้ย เป็นคนเซ็นข้างหลังโล่นี้ เหมือนแบบอารมณ์ว่าเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโล่อันนี้นะคะ ก็จะมีตอนนี้มีประมาณนี้นะ ของวันนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ก็เยอะอยู่นะตอนเนี้ย บุคคลเหล่านี้ก็คืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโล่อันนี้จริงๆ เดลก็จะเอากลับไปให้พ่อให้แม่เซ็นด้วย ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้เห็น แต่ก็เดี๋ยวจะมีลายเซ็นพ่อกับแม่อยู่แถวนี้ด้วยนะคะ ก็คือมีพี่ไนท์พี่ไนท์เนี่ยพาไปตลอนเยอะมาก พี่ไนท์คือคนที่แบบว่าขับรถพาไปนั่นไปนี่แบบบ่อยมากนะคะ แล้วก็คนแรกที่ให้เซ็นก็คือพี่อาร์ม พี่อาร์มก็อวยพรมาว่าอวยคม สมเป็นพี่อาร์มจริงๆ ก็เป็นเหมือนให้เจิมนะ ให้พี่อาร์มเจิมเป็นคนแรก แล้วก็เป็นพี่ดิวนะฮะ แล้วก็เป็นพี่แหลนแหลนแหลนอยู่ตรงนี้ ต่อมาก็เป็นพี่ปกป้อง พี่สบอน พี่บุ๊กเอ้ยลายเซ็นใครเนี่ย อ๋อพี่จอน พี่จอนลายเซ็นพี่จอน พี่บุ๊กพี่จอน แล้วก็ไอเจมส์นะฮะ แล้วก็ไอจื้อ ส่วนใหญ่เด็กๆก็อยู่ข้างล่างกันหมดเลยเด็กชั้น2จริงๆก็อยากมีลายเซ็นพี่ๆโอฮาน่าให้ครบทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ก็คือพี่บิ๊กพี่อู๊ดก็รีบกลับไปก่อน พี่มีนก็ลาอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยววันหลังที่พี่ๆขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยให้พี่ๆเซ็น ตั้งใจว่าให้มีพี่ๆโอฮาน่าทั้งหมดเลยด้วยก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้อะเนาะ เราอยู่ตรงนี้
กล้องก็กล้องเขาอะตอนแรกๆอะ
<laughs> บริษัทก็บริษัทเขา มันเหมือนแบบจริง ๆ แล้วไม่รู้นะว่าส่วนใหญ่รู้จัก IL จากตรงไหนอะก็จะมีส่วนหนึ่งที่รู้จักมาจากพี่ๆโอฮาน่าก็เลยคิดว่าพี่ๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จกับโล่นี้เหมือนกันสุดยอดไปเลยไหมโอเค วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับโล่100,000 sub ของ IL
ว้
ว้าวไฟมันสะท้อนไม่ไหวแล้วแม่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เหมือนเดิม แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆแอลก็จะทำช่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันตลอดมาด้วยนะคะ เท่ดิ โอ้ยโดนหัวแอลรู้สึกว่าตรงนี้สวยกว่าข้างหน้าอีกนะ
เราห้อยข้างหลังไหมล่ะ
แอลห้อยข้างหลังดีไหมเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณคนกด Subscribe ขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่แอลได้โล่นี้มาก็คือถ้าไม่มีทุกคนแอลก็คงไม่ได้โล่นี้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆนะคะแอลยังไม่ได้เซ็นของตัวเองเลย
เซ็นดิเซ็นดิ
ลืมเซ็นชื่อตัวเองนะคะ เดี๋ยวแอลแซงเขาก็จะเซ็นของตัวเองด้วยโอเลจะเห็นหรือเปล่า
เห็น
ตรงไหนดีละจ๊ะ
สูงสุดไหม
สูงสุดกว่านี้ไม่ได้แล้วดิ ลายเซ็นในแอลค่อนข้างเยอะเยอะอะดิ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ตัวเล็กๆยาวๆ
อ่ะตรงนี้ละกัน เอาละประทับละ นี่นะคะลายเซ็นแอลแซง อุ้ยไม่พอจ้ะแม่ ไม่พอจริงอะเนี่ย
โค้งไปโค้งไปตรงนู้น
ไม่ได้แล้วลายเซ็นในแอลต้องมีดอกไม้ แล้วก็มีหน้ายิ้ม แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย เยอะกว่าใครเขาเพื่อนเลย
นี่ครับ
นี่ลายเซ็นเซ
เดี๋ยวเซ็น
ไปแล้วบุยบุยขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไปอาบน้ำนอนแล้ว
อุ้ยแสนเซ
แสนเศร้า
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำบุย
Tomorrow.
พี่มีนพี่อู๊ด
อะไร
เซ็นให้หน่อย
เฮ้ย นี่มันพิซซ่ายี่ห้อ YouTube เหรอวะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ก็กินนะน่าชีสอร่อยดี
ใช่
แต่เขาบอกว่าเปิดมามันจะร่วงแล้วมันแตกนะ
เฮ้ย
ไม่กล้า
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
เชี่ยสีดำซะด้วยกูชอบ
ใช่เอาไปลอง
ข้างใน
เอาไปลองบ้องนะเนี่ย
อ๋อเออ
นี่เป็นไงข้างใน
นี่แอลแซงแมลง
เซ็นข้างหลังให้หน่อย
เฮ้ยกระจกอุ้ย
ทำไมแอลแซงมีงองูสองตัว
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้หนูกลัวมากเลยนะหนูเลยไม่ค่อยกล้า
ทำไมมันเขียนว่าแมลงทอดอ่ะ
ไม่ใช่
แอลแซงแมลงทอดวางได้ใช่มันวางได้ใช่
ใช่ค่ะ
เปิดมาคลิปกินจะกินหนูตอนนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยช่องแอลแซงแมลงสองตัวอะไรอ่ะ
อย่าพูดนะหนูไม่กล้าอ่านเลยนะหนูกลัวเขียนผิด
แซงแมลงทอดเฮ้ยแล้วแบบดูรุ่นเก่าดิแบบว่าแบบมันไม่เหมือนกันเนาะ
รุ่นเก่ามันดูแบบ
หนูว่ารุ่นเก่าสวยกว่า
ใช่พี่ชอบรุ่นเก่า
กูชอบสองรุ่นเลย รุ่นไหนก็ได้คนอย่างกูอะ
เซ็นเลยพี่อู๊ดเซ็นเลย
1,900มั้งหามุมประมาณ1,900
อุ้ยเจ้าหมู
เจ้าหมูเจ้าหมู
คอปเปอร์กี่ไม่ได้ยินดัง
ถูกหรือเปล่า
คุยถูกปะวะ
เรียนถูกแล้วขอบคุณค่ะ
ครับยินดีด้วยแอลแซง
พี่บิ๊กไปไหนคะ
พี่บิ๊กไปเติมอยู่
อุ้ยจริงเหรอพี่บิ๊กเซ็นให้หน่อยเซ็นหลังโล่ให้หน่อย
เย้ ไปได้โล่ไปซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา199
199เนาะทำเนียนดีเนาะ
เนียนเนียนเลย
รัฐวรอาคมไอ้ป้องเนี่ย
ไม่ใช่
ตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้
ลายเซ็นไอ้บิ๊กอย่างเท่ดูลายเซ็นกูดิ ลายเซ็นคนอื่นเท่จริงเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแมวเก่ง
ไม่เดี๋ยวหนูเอาไปประมูลเพราะมีลายเซ็นทุกคนไง
ประมูลด้วยโอ้มันงกซะแล้วอ่ะ
โอเคฮะตอนนี้คนในออฟฟิศก็เซ็นกันเกือบครบแล้วจริงๆเดี๋ยวตั้งใจจะให้น้าปองเซ็นด้วยอีกคนนึงแต่ว่าตอนนี้น้าปองก็ตรวจคลิปอยู่เดี๋ยวรอตรวจคลิปเสร็จแล้วค่อยให้น้าปองเซ็นอีกทีนึงฮะแอลก็คือเสียงอูอีแล้วเห็นไหมจากเมื่อวานนี้ที่สภาพดูแย่ๆคือนั่นแหละแอลเป็นหวัดจนได้ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอะไรต่อไปหรือเปล่าเมื่อเช้าตรวจแล้วก็ยังไม่เป็นโควิดนะคะตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่เป็นพักๆโอเค อันนี้เป็นคลิปสั้นๆต่อจากเมื่อวานนะ
20 minutes later.
แล้วใส่
เนี่ยกูดูยังไง
นิดนึงแต่ถ้ามุดอะกู
ใช่
ว่าไง
เซ็นโลให้หน่อยดิ
ได้เลย
ได้เลย
แอวแซงมันโคตรเก่งเลยวะ
เฮ้ย ตามมาดิน้าปองตามมา
รอเพจมาเลย
ไหนดูนี้ลายเซ็นน้าปองเป็นยังไงไม่เคยเห็นลายเซ็นน้าปองเลย
พี่ก็ยังไม่เคยเห็นลายเซ็นตัวเองเลย
จริงไหม
น้าปองและไททัน ตอนนี้กำลังดังนะครับเพจไอ้นี่เพจเอามาผมประวัติใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ชื่อเพจอะไร
กูตาสตอรี่
อ๋อ
ไม่ใช่ดิ
นี่ของมึง
เฮ้ยลายเซ็นมีเขียนเป็นการ์ตูน
เป็นหมา
เหมือนหมูอะพี่
มันคือหมา
หมาอะไรพันธุ์อะไร
ชิวาว่าครับผม
ชิวาว่าหน้าตาอย่างนี้เหรอเนี่ยเหมือนปาร์กอะเนี่ย
เหมือนจริงเหมือนหมูอะเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังอันนี้จริงๆเป็นคนค่อยคำปรึกษาหลังบ้านแอแซงนะ
แล้วรู้ไหมว่าเนี่ยโล่แสนอะที่บ้านน้ำมีเป็น10 อันเลยนะมีเป็น10 ช่องเลยนะทำถึงแสนก็เลิกทำถึงแสนก็เลิกไม่รู้ทำไม
อย่าลืมไปติดตามช่องหมาแล้วกัน
ช่องหมาชื่ออะไรบอกเขาหน่อย
เอาหมาผมไปปล่อยวัดที
เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมีช่องลูกอีก
เอาลูกผมไปเข้าเครื่องตู้อบที
ไม่เขามีชื่อช่องสำหรับลูกอยู่แล้วเขาเคยบอกชื่อว่า
PP Lazy 2
2ด้วยนะก็คือเวลาใครค้นหาช่อง PP พี่ป้องก็เจอนะป้อง
เจอ
ใช่
เป็นโทนสีเดียวกัน
กดซับคู่กันได้เลย
เหมือนกันเป๊ะ
โลโก้เหมือนกันเป๊ะ
ใช่แค่เปลี่ยนเป็นหัวผมเฉย
รอดู
โอเคขอบคุณค่ะ อุ้ยแอบ spoil ว่ะ
อยากให้คนแบบว่าดู spoil เผื่อไปขอบทันนะครับ1 2 3
เฮ้
ยที่1 2 3
เฮ้
ยโอ้ยเหี้ยข้อมือดัง
อุ้ย spoil